สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับกับ SteelHeart TV Gamer ครับ วันนี้เราจะมา cast กัน เรากลับมาอยู่เกม <laughs> กับเกมเดิมแล้ว Land of Dead โทษทีครับพูดผิดไม่ได้อ่านบท ตอนนี้ก็เป็นเวลา กี่นาฬิกากี่นาทีกี่วินาทีก็ไม่ทราบ เอ้ย ยิงไม่โดนไอ้เหี้ยไอ้ ซาด ไอ้ซาเอ้ยติดเหี้ยอ้อไอ้เหี้ยนี้ตบรั้วครับมันไม่ได้ตบแรงมันตบเร็ว เจ็บ ภารกิจนี้แล้วก็คืออะไรเนี่ย Get to you Neighbor Farm อ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ช่างแม่งครับ สู่ความว่างว่างอันไกลโพ้น ผมไปอ่านเนื้อเรื่องมานะครับ เนื้อเรื่องในเกมนี้มันก็คือ มีชายคนหนึ่ง ชื่อ หน่องหัวล้านนะครับ แต่ไม่ต้องหน่องหัวล้านนะเพราะเขาใส่หมวกครับเขาหัวล้านถ้าเขาหัวไม่ล้านเขาจะไม่ใส่หมวกครับ เขาอายคนนะครับหัวเขาล้านเขาเลยต้องใส่หมวก <laughs> ไม่เกี่ยวกันเลย เบอรี่ แล้วก็อยู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น ผู้คนติดเชื้อ แฟบแล้วคลั่งนะครับ ก็คืออาการที่ แฟบ ไม่หยุดไม่หย่อน แฟบจนคลั่ง มันไล่แดกคนอื่นนะครับ เนื่องจากเหนื่อยเกินไปแล้วก็คลั่งนะ ทำอะไรไม่ถูกก็เลยไล่แดกชาวบ้านนะไปทั่ว แล้วมันก็คือเชื้อโรคแฟบแล้วคลั่งนั่นเองครับ ไม่ใช่นะ ไอ้เหี้ยมึงทุบถังระเบิดใส่กู ตายเบย กำเบย เหี้ยเริ่มใหม่เลยสัสเอ้ยเสียเวลาเนี่ย น่องเลย สัสมีเวลา10 นาทีต้อง เสียเวลากับมึงเหี้ย อีวาเลน อีวาเลน ไม่ใช้คำไม่สุภาพครับเราจะไม่ใช้คำไม่สุภาพ เราจะไม่ใช้คำสุภาพนะเอ้ยเราจะไม่ใช้คำไม่สุภาพ พูดผิดครับขออภัย <laughs> รู้สึกเดี๋ยวนี้พูดเก่งขึ้นนะครับผม หลังจากแคสไป2คลิป สำหรับคนที่อยากจะดูคลิป Lost Saga Part 2ครับก็ รอต่อไปครับ กูยังไม่มีเวลาเล่น ใช่ครับไม่มีเวลาเล่นส้นตีนแล้วมา cast เกมนี้ยังไงวะ ผีลุมผีลุม ลุมกูเหรอ โอ้กัดกูโดนได้ไงวะ กัดกูโดนได้ไง กัดกูโดนได้ไงเนี่ยโอ้ no no นี่ครับแล้วก็ยิงถังให้ระเบิดก่อนนะครับ อ้าวไอ้เหี้ยมึงไม่ตายมึงมันไม่ใช่คน มึงมันไม่ใช่คน เพราะมึงเป็นคนมึงจะตาย แต่ตอนนี้มันติดเชื้อแฟบมันก็ไม่ใช่คนอยู่แล้วนะ โอ้มึงมาสองเลยอ่ะอย่าลุมดิ มึงแม่ง multiplayer กันนี่หว่าทีมเดียวกันนี่หว่าลุมกูเฟดเฟ่ไอ้ไม่เป็นไรกูมีปืนมึงมีแค่มือมึงอาวุธประชิดกูชนะ ตกใจนึกว่ามาข้างหลัง อยากบอกว่า <laughs> ไม่รู้จะบอกว่าอะไร <laughs> ลืม ใครที่เคยเล่นเกมนี้แล้ว มีใครรู้มั่งว่าไอเสียงโหยหวนหอนดังๆอะครับมันคือเสียงตัวเหี้ยอะไร ผมเล่นแล้วผมงงมากเลยแม่งเสียงเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ทุกแมปเลยอะ ไม่ทุกแมปหรอก แต่ผมเล่นไปถึงด่านท่าเรือผมก็ได้ยินเสียงแม่งตลอดเลยไอ้ลงตรงโรงหนัง งงมากเบย ตอนนี้ก็5 นาทีแล้ว รีบเล่นให้จบๆไปดีกว่า นี่กูผมไม่วิ่งนะกระโดดอย่างเดียว ไม่คิดชีวิตแล้วครับตอนนี้ คิดแค่ว่ากูจะรอดยังไงจากไอ้เหี้ยพวกนี้ก็พอ ชักแม็กชักแม็กแชะแชะแชะ แหลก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  แล้วก็วิ่งอย่างไร้จุดหมายครับ ผมไม่รู้จะไปไหนเจอทางไปแล้ว โอ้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  โอ้ ก็ต้องไปเอาครีมตัดเหล็กกันนะ ก็ต้องวิ่งมาทางนี้ครับผมจำได้ ก็จะเจอกระท่อมปลายนาครับ จะมี อีป้า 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 หน้าตามันโอ้ ตกใจ มาเติมเบยเต็มเบยเต็มเบยเต็มเบย เบยเต็มไปหมดเอ้ยเหี้ยอ๋ออ๋อ ตาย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  มันนะตายกูไม่ตายหรอก <laughs> เพราะกูคือ Steel Heart ไม่เป้าไม่นิ่งนะ ไอ้ลุงมึงถึกว่ะ มึงถึกกว่าไอ้เหี้ย ผีตัวอื่นก็โดนยิงทีสองทีก็ตายแล้วไอ้เหี้ยนี่โดนยิง10 กว่าที ไม่ฟังวิทยุ วิทยุมันเด็กหน่อง ฟัง YouTube อย่างเดียวไม่ฟังวิทยุ แล้วก็เปิดประตูกันได้นะครับ ก็ขอจบกันเลยนะครับ part 2จบไวจุงเบย สวัสดีครับขอบคุณที่รับชมครับ